ขอบคุณเครดิตผู้แปล ไม่รู้อะก็อยากแปล
อันตราย ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา หนี หนีเร็ว หนีเร็ว ใช่ ฉันต้อง teleport อย่างแรงสองครั้งเพื่อหนีการโจมตีของนักเวททมิฬ ดูเหมือนว่าฉันจะยังไม่ตายสินะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเคกับแม็กกันบ้าง และที่นี่คือที่ไหน อย่าเพิ่งขยับแผลของคุณค่อนข้างแย่ คุณคือเอลฟ์เหรอ ทำไมเอลฟ์ถึงอยู่ในโนคินล่ะ ไม่ต้องพูดถึงการปรากฏตัวในช่วงเวลาที่วุ่นวายแบบนี้เลย คุณช่วยฉันไว้เหรอ ถูกต้องแล้วล่ะ ฉันเพิ่งมาถึงโนคินเมื่อไม่นานมานี้ ฉันไม่คิดว่าเวทมนต์จะผันผวนได้มากขนาดนี้ พวกเราชาวเอลฟ์ไวต่อมานามาก อยู่ที่นี่ก็เหมือนการโดนทรมาน แต่สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจมากที่สุดคือ ฉันเจอผู้หญิงคนหนึ่งในขณะที่ฉันกำลังเดินทางกลับจากการซื้อของ สาวสวยลึกลับที่ปรากฏตัวขึ้นจากที่ไหนก็ไม่รู้ และถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นเหม็นของเลือด ราวกับมีคนกำลังตามล่าเธออยู่ คุณอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ไม่ถึงสิบเมตร ถ้าฉันทิ้งคุณไป ใครก็ตามที่ไล่ตามคุณคงจะเจอคุณได้ในทันที ดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่คุณพาฉันมาที่นี่เหรอ ใช่ ถ้าพวกเขาอยู่ใกล้เกินไป พวกเขาอาจจะเจอฉันเหมือนกัน หลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นแบบนั้นมันน่าจะดีกว่านะ ผ่อนคลาย เอลฟ์ไม่ใช่นักล่าตามธรรมชาติหรอก ฉันค่อนข้างเก่งในการซ่อนร่องรอยของฉัน และแบบนั้นไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันหรอกนะ ยังไงก็ตาม คุณช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน ฉันขอถามหน่อย นานแค่ไหนแล้วที่ฉันออกมา อาจจะประมาณห้าชั่วโมง ตั้งแต่ฉันพบคุณ ดูจากความสดของเลือดรอบๆตัวคุณ ก็ไม่น่าจะเกินหกชั่วโมง ตั้งแต่คุณ teleport มาที่นี่ หกชั่วโมง ดูเหมือนว่าฉันจะโชคดีมาก การเคลื่อนย้ายระหว่างที่หมดแรงนั้น จะไม่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ ฉันอาจตายได้ในทันที ไม่ มันไม่ใช่แค่โชค มันคือคุณหลิน หากเขาไม่ให้เจตจำนงแห่งเหล็กกับฉัน ร่างกายและจิตใจของฉันอาจจะทนไม่ได้กับการเคลื่อนย้ายอย่างต่อเนื่อง จริงๆ คุณหลินเขาสามารถทำนายได้ทุกอย่าง ฮัดชิ่ว ยังไงก็ตาม เรื่องนี้มันยังไม่จบ ฉันต้องผ่านไปให้ได้ เลือดที่ปนเปื้อนรักษาบาดแผลของฉัน แต่ร่างกายของฉันทำงานหนักเกินไป และฉันต้องการเวลาพักฟื้น ก่อนอื่น ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเอลฟ์คนนี้คือใคร ความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายของคุณน่าทึ่งมาก ดูเหมือนว่าคุณเป็น hunter ที่ยอดเยี่ยม ไม่จริงเลย ฉันชื่อจี้จือสู่ คุณเป็นเอลฟ์ อะไรที่ทำให้คุณมาที่โนคิน พื้นที่นี้ค่อนข้างยากจน และมีเอลฟ์น้อยมากที่นี่ โอ้ใช่ ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ฉัน ดอริส อย่างที่คุณเห็น ฉันเป็นเอลฟ์ที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ ฉันมาจากตระกูลไอริส ซึ่งเป็นตระกูลที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในอาชี ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาเกียรติที่ครอบครัวของไอริสได้สูญเสียไป ครอบครัวไอริส นั่นเป็นตระกูลของเอลฟ์ชนชั้นสูง ฉันจำได้ว่าเคยอ่านเรื่องนี้เมื่อฉันยังเด็ก ตามตำนานโบราณ อาณาจักรเอลฟ์มีเสน่ห์ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่กษัตริย์แคนเดล่าเสียสติ และมันกลายเป็นสถานที่รกร้าง เอลฟ์บางคนเซ็นสัญญากับแม่มดวันเพอร์กิส ภายใต้ค่ำคืนที่มืดมิด และได้การคุ้มครองใหม่ ตั้งแต่นั้นมา เมื่อพวกเอลฟ์ต้องการความช่วยเหลือจากแม่มด พวกเขาก็รีบไปที่วันเพอร์กิสไนท์ ในค่ำคืนแรกของเดือนพฤษภาคม
เราเรียกวิญญาณเหล่านี้ว่าวิญญาณสัตว์ที่ได้รับพรจากแม่มด และแม่มดก็เป็นผู้เข้าร่วมเอง เท่าที่ได้ยินมา ครอบครัวไอริสล่มสลายไปนานแล้ว และไม่มีข่าวเรื่องพวกนี้มาหลายศตวรรษแล้ว ดังนั้นคุณมาที่นี่เพื่อตามหาแม่มดที่ทำสัญญานั้นเหรอ ใช่ เธอเป็นหนึ่งในแม่มดทั้งสี่ดั้งเดิมที่เก่าแก่ที่สุดและปริศนาที่สุด ไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอ ตามตำนานเล่าว่าเธอหลับใหลอยู่ในโลกแห่งความฝันที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและขอบฟ้า โลกที่มีเพียงดอกไอริสสีขาว และต้นไม้สูงตระหง่านที่เกิดจากโครงกระดูกของมังกรโบราณ เราเรียกเธอว่าซิลเวอร์ จริงๆแล้วซิลเวอร์ ไม่มีใครไม่รู้จักแม่มดดั้งเดิมของพวกกลายพันธุ์ ก่อนที่อาณาจักรโบราณ ยักษ์ เอลฟ์ และมังกรโบราณ มีเพียงสี่แม่มดที่มีพลังอันน่าอัศจรรย์เหลือเชื่อที่สุดในโลกที่วุ่นวาย แม่มดดั้งเดิมทั้งสี่ ซิลเวอร์ แม่มดแห่งหิมะ ไลฟ์ แม่มดแห่งไฟ วันเพอร์กิส แม่มดแห่งราตรี และอิกดาซิส แม่มดแห่งต้นไม้ พวกเขาแยกเขตแดนระหว่างโลกแห่งความฝันกับความจริงออก และสร้างกำแพงหมอกรอบล้อมอาซีทั้งหมด ผู้ที่อยู่ในกำแพงจะได้รับการปกป้องจากสัตว์ในฝัน แต่พวกเขาก็แข็งแกร่งเกินไป ทรงพลังอย่างน่ากลัว สิ่งมีชีวิตที่เคยพึ่งพาพวกมัน เมื่อพวกมันอ่อนแอ โชคดีที่ได้รับพลังของพวกมันและลืมตาขึ้น แต่พวกเขาก็ตกใจกลัว หลังจากเห็นส่วนหนึ่งของแม่มดและหนีการควบคุมตัวของพวกเขาไป หลังจากที่อาณาจักรเอลฟ์หายไป เหล่าแม่มดก็ค่อยๆห่างเหินกัน และหลับใหลอยู่ในโลกแห่งความฝัน ตำนานแห่งไอซิส ต้นกำเนิดบทที่หนึ่ง ฉันคิดว่านั่นเป็นเพียงตำนาน ฉันไม่รู้ศาสนาและการปกป้องแม่มดดั้งเดิมนั้นมีจริงแต่ว่าทำไมต้องโนคิน เครือข่ายเฝ้าระวังเวทมนต์ของสมาคมความจริงนั้นครอบคลุมพื้นที่นี้ทั้งหมด ไม่มีทางที่โลกแห่งความฝันจะเป็นบ้านของแม่มดดั้งเดิมได้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ได้พยากรณ์ไว้ดังนี้ สตรีผู้ยิ่งใหญ่ซิลเวอร์ที่มีความสามารถในการควบคุมหิมะได้ จะลงมาจากโลกแห่งความฝัน สู่เมืองเหล็กโนคิน และผู้ดูแลผู้คนอันเป็นที่รักของดวงดาว คุณคงรู้ว่าคำทำนายเหล่านั้นคลุมเครือเป็นอย่างมาก ฉันไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไร ใช่ค่ะ และคุณจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน โนคินเป็นสถานที่ที่หลากหลาย มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่สำหรับเอลฟ์ นอกจากนี้คุณต้องรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่ คุณหมายถึงฝนเหรอ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ความอดทนของฉันต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรนั้นค่อนข้างสูง มันไม่ใช่ปัญหาเลย ไม่ นั่นไม่ใช่ การวางไข่ของกระจกวิเศษไม่เพียงแต่มีพลังดึงดูดจิตใจของผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังสามารถสร้างสัตว์ร้ายในฝันที่ทรงพลังได้อีกด้วย ฉันต้องเก็บเป็นความลับ ไม่งั้นสถานการณ์อาจคลี่คลายไม่ได้ ถึงยังไงก็ไม่ควรออกไปข้างนอก อีกสองสามวันข้างหน้า สถานการณ์ตอนนี้มันอันตราย ใช่ เห็นได้ชัดเลยว่าคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายมากกว่าฉัน แต่ทำไมคุณถึงมาเตือนฉันล่ะ เพราะฉันคือฮันเตอร์ ฉันมองไปที่ก้นบึ้งของขุมนรก ฉันต่อสู้เพื่อชีวิตทุกครั้งที่กองไฟถูกจุด การฆ่าสัตว์ร้ายเพื่อผู้บริสุทธิ์ และปล่อยให้พวกเขานอนหลับสนิทในตอนกลางคืน มันเป็นหน้าที่ของฉัน ความแข็งแกร่งของฮันเตอร์ไม่เคยเป็นของตัวเอง คุณทำให้ฉันนึกถึงคนรุ่นก่อนของคุณเลย นั่นคือสิ่งที่มีความหมายถึงการเป็นฮันเตอร์ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน เธอพูดราวกับว่าเธอได้เห็นมันด้วยตาของเธอเอง อาจจะเป็น หืม ไม่นะ ซุปของฉัน ฉันผิดหรือเปล่านะ ลองดูสิ มันเป็นซุปเนื้อแกะสดและอร่อย ทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับผู้ป่วย อร่อย ฉันมีความมั่นใจมากในการทำอาหารของฉัน และส่วนผสมก็สดมาก มันถูกส่งมาไม่นานนี้ คุณบอกว่าคุณเป็นนักล่าในพื้นที่โนคิน ดังนั้นคุณต้องรู้เส้นทางที่นี่ดีใช่ไหม ถ้าคุณจะแสดงความขอบคุณ ฉันหวังว่าคุณจะให้เบาะแสบางอย่างเกี่ยวกับเลดี้ซิลเวอร์ นั่นมันเยี่ยมมาก แต่ความจริงก็คือฉันตกอยู่ในอันตราย ฉันอาจให้ความช่วยเหลือคุณได้ไม่มาก แต่หลังจากที่ฝนหยุดตก คุณสามารถไปที่ร้านหนังสือบนถนนสายหลักที่ ยี่สิบสาม ไปหาคุณหลิน เขาจะให้คำตอบที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอน คุณหลินเขาคือใครหรอ เขาเป็นคนที่ฉันสาบานว่าจะจงรักภักดี ชายที่ยิ่งใหญ่ที่เผยแพร่พระกิตติคุณไปทั่วโลก ถึงแม้ว่าฉันจะยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ความรู้ทั้งหมดของเขาคล้ายกับระดับอธิบายไม่ได้ เขาดูเหมือนคนเก่งแต่ เพื่อให้เข้ากันกับการใช้ชีวิตแบบมนุษย์ได้ดียิ่งขึ้น
ฉันเพิ่งศึกษารายการกลายพันธุ์ที่เผยแพร่โดยสมาคมแห่งความจริง มันไม่มีคนแบบนั้นอยู่เลยใช่ไหม ถ้าเขาอยู่ที่โนคิน สมาคมแห่งความจริงก็ควรมีประวัติเกี่ยวกับเขาไม่ใช่หรอ ฉันเข้าใจข้อสงสัยของคุณ ฉันแค่บอกคุณในสิ่งที่ฉันเห็น คุณหลินเป็นฤาษีที่แท้จริง เป็นผู้ชี้นำและสนับสนุนฉันในยามที่ฉันมืดมน เขาเป็นเหตุผลที่ฉันสามารถเอาชนะศัตรูเหล่านั้นได้ อย่างที่ฉันพูด เขาเป็นคนดีที่เผยแพร่พระกิตติคุณไปทั่วโลก ฮัดชิ่ว ดูเหมือนว่าคุณมีความเชื่อมั่นที่แข็งแกร่ง เช่นเดียวกับเลดี้ซิลเวอร์ที่เราเชื่อ และความฝันที่จะสร้างสัญญาวันเพอร์กิสไนท์ขึ้นมาใหม่เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว เขาให้ทั้งหมดนี่กับฉัน ถอดเสื้อ ร่างกายของคุณ
มันเหลือเชื่อจริงๆ ตอนหมดสติยังคงมีแผลที่ร้ายแรงเกือบถึงตายได้ แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากตื่นมาไม่ถึงสิบนาที ฉันสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่เข้มข้นของเลือดสัตว์ร้ายในฝัน ฉันเริ่มจะเชื่อสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับร้านหนังสือนั่นของคุณหลินแล้ว มันดูน่าทึ่งจริงๆ แน่นอน มันน่าทึ่ง เขาเป็นคนที่มีเมตตาและมีอำนาจมากที่สุด ของขวัญนี้เป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับเขา ได้สิ หลังจากที่ฝนหยุดตก ฉันจะไปเยี่ยมเจ้าของร้านหนังสือที่คุณพูดถึงอย่างแน่นอน ฉันหวังว่าเขาจะสามารถตอบคำถามของฉันได้นะ คุณอาจจะต้องพักผ่อนสักสองสามวัน คุณสามารถอยู่ที่นี่ได้นะ คุณควรเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย ฉันเตรียมอ่างอาบน้ำร้อนไว้แล้ว อาบน้ำให้สบายตัวได้เลย ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ขอโทษที่ทำให้คุณลำบาก คุณดอริส ฉันแน่ใจว่าคุณจะได้รับคำตอบที่น่าพอใจที่สุดจากคุณหลิน ฉันควรคิดหาวิธีติดต่อลูกน้องของฉัน แต่ฉันยังต้องการเวลาที่จะจัดการกับสถานการณ์ตอนนี้ ยังไงก็ตาม ฉันควรจะขอบคุณคุณดอริส และนำพลังของฉันกลับคืนมาให้เร็วที่สุด นี่มันรู้สึกดีจัง คุณดอริสช่างเป็นเอลฟ์ที่อ่อนโยนมาก นอกจากแม่มดดั้งเดิมแล้วก็ไม่มีใครที่รู้ มีเพียงคนโกหกเท่านั้นที่จะมีความสามารถ แต่ถ้าทักษะของพวกเขามันแย่เกินไป พวกเขาก็ไม่ควรจับผิดลูกค้าที่ผิดหวังหากพวกเขาโต้ตอบ โอเค ฉันควรจัดการกับเศษอาหารได้แล้ว